สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในสายกำลังพูดคุยกับคุณอติชาติชูกำเนิดนะคะ แมนนิต อ่า เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของสายการบินน้องใหม่ Easy Airline ถูกต้องไหมคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นสายการบินที่จะมาเปิดในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาของเราที่ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ค่ะ เรียกว่าจะให้สนามบินหาดใหญ่ของเราเนี่ยเป็นฮับหรือว่าเป็นศูนย์กลางการบินในพื้นที่ภาคใต้เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้คุณอติชาติหรือขออนุญาตเรียกง่ายๆนะคะว่าคุณก๊อฟดีกว่านะคะ ให้คุณก๊อฟช่วยบอกเราหน่อยค่ะว่าสายการบิน Easy Airline เนี่ยที่จะมาเปิดในพื้นที่ของหาดใหญ่ของเราแล้วมาเป็นฮับในพื้นที่เราด้วยเนี่ยนะคะ มีวัตถุประสงค์นะคะ แล้วทำไมถึงสนใจจะมาเอาเมืองหาดใหญ่ของเราเนี่ยเป็นฮับในการจะเป็นสายการบินในระยะสั้นในพื้นที่ภาคใต้คะ
ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอแนะนำสายการบินก่อนนะครับ Easy Airline ของเราเนี่ยครับเป็นสายการบินของคนไทยนะครับซึ่งดำเนินการโดยบริษัท เอ็ม แอนด์ อาร์ นะครับก็คอนเซ็ปต์ในการให้บริการของเราคือ บินในระยะสั้นนะครับในระยะเวลาหกสิบนาทีนะครับเชื่อมต่อระหว่างเมืองหลักเมืองรองในภาคใต้นะครับผมซึ่งเราจะมีให้บริการเที่ยวบินทั้งแบบประจำนะครับแล้วก็แบบเช่าเหมาลำสโลแกนของเราเรียกง่ายๆคือง่ายทุกการเดินทางนะครับคอนเซ็ปต์หรือแนวคิดธุรกิจของเราคือการทำให้คนเนี่ยเดินทางง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็คล่องตัวครับผมเครื่องบินที่เราให้บริการจะเป็นเครื่องบินแบบ Cessna สองศูนย์แปด Grand Caravan อี เอ็กซ์ นะครับซึ่งมีจำนวนสิบสองที่นั่งนะครับผม
อืม
โดยเส้นทางที่เราจะเริ่มต้นบินเนี่ยเราจะเริ่มต้นบินก็คือบินจากหาดใหญ่ใช้หาดใหญ่เป็นฮับนะครับบินตรงสู่เบตงสุราษฎร์ธานีแล้วก็ศรีธรรมราชแล้วก็นราธิวาสนะครับ แล้วก็เหตุผลเนี่ยที่เราเลือกหาดใหญ่เป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางเนี่ย หาดใหญ่เนี่ยมีศักยภาพสูงทางด้านเศรษฐกิจนะครับมีประชากรประมาณ สี่แสน คนรวมทั้งในสงขลาด้วยก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนด้วยกันทีนี้นอกจากความพร้อมด้านเศรษฐกิจสาธารณูปโภคแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานแล้วครับสนามบินหาดใหญ่ในช่วงก่อนโควิดนะครับมีผู้โดยสารมาใช้บริการมากกว่าเกือบสี่ล้านคนนะครับ ซึ่ง เราก็เลยเห็นว่าตรงนี้เนี่ยความพร้อมของหาดใหญ่บวกกับ pain point ของภาคใต้แล้วกันคนทางใต้ของเราเดินทางข้ามจังหวัดปกติใช้เวลานานเนาะแล้วก็
อืม
เนื่องจากถนนมันคดเคี้ยวแล้วก็มีมรสุมฝนตกตลอดตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคในการเดินทางรวมทั้งถ้าเดินทางด้วยเครื่องบินเนี่ยปกติถ้าจะข้ามจังหวัดในภาคใต้อย่างเดียวก็ต้องบินไปต่อเครื่องที่กรุงเทพแล้วบินย้อนลงมาใหม่นะครับก็ใช้เวลาเป็นวันเหมือนกัน
อืม
ตรงนี้เราก็เลยเห็นว่า การที่เราใช้หาดใหญ่เป็นฮับและบินตรงเชื่อมเมืองหลักเมืองรองในภาคใต้เนี่ยมันจะทำให้ลดอุปสรรคในการเดินทางและช่วยเปิดโอกาสทางการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วย
แล้วก็ในในสายการบินเราจะมีเครื่องบินมาให้บริการเนี่ยจำนวนกี่ลำอะคะ
ในปีแรกนะครับเราจะมีจำนวนสองลำก่อนนะครับแล้วภายในห้าปีเราก็จะเพิ่มฝูงบินทั้งหมดเป็นห้าลำด้วยกันเครื่องบินตรงนี้ก็เป็นเครื่องบินสั่งผลิตใหม่นะครับจากประเทศอเมริกานะครับเป็นเป็นบริษัทผลิตเครื่องบินสำหรับเครื่องบินเล็กนะครับที่ได้มาตรฐานระดับโลกครับผม
ก็คือเรียกว่าเป็นในความหมายคือเครื่องบินอ่ะสายการบินนี้ก่อนอย่างที่คุณก๊อฟบอกก็คือเป็นสายการบินที่บินในระยะสั้นนะคะพอระยะสั้นเนี่ยก็คืออ่าจำนวนเรื่องของที่นั่งก็ต้องแบบลดลงเพื่อที่จะบินได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะในระยะเวลาสั้นๆระยะทางสั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ ใช่
<chuckles>
ใช่ครับก็
ค่ะ
เปรียบเทียบง่ายๆครับเหมือนเราถ้าสมมติจะไปเบตงนั่งรถตู้เราใช้เวลาสี่ชั่วโมงครึ่งเนาะ
อืม อืมใช่
แต่ถ้านั่ง ก็คือใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงรวม boarding ด้วยก็ไม่เกินสี่สิบนาทีครับผม
อ๋อ
ก็เป็น concept ของเราเลยก็คือเดินทางง่ายสะดวกคล่องตัวเพราะเครื่องบินเราเป็นเครื่องบินเล็ก
ค่ะ
สามารถขึ้นลงได้ง่ายนะครับแล้วก็บินลงสนามบินในเมืองรองได้ หลังจากนั้นคือนักท่องเที่ยวหรือผู้โดยสารเนี่ยก็สามารถเดินทางต่อหรือไปทำธุระต่อได้ง่ายเช่นกันครับ
อืม อืมค่ะแล้วเรื่องของอ่าความปลอดภัยหรือการบริการอะไรอย่างงี้จะคล้ายกับสายการบินที่ใช้กันอยู่ทั่วไปไหมคะ
เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยอะครับของเราเนี่ยจะปฏิบัติตามกฎของการบินพลเรือนเนาะแล้วตัวเราเนี่ยครับทางบริษัทเองครับมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถาบันการบินพลเรือน
อืม
ในการทำฝึกอบรมนักบินสำหรับเครื่องบินของเราโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ในเรื่องของการซ่อมบำรุงเพราะฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเรามีมาตรฐานตามที่สำนักงานการบินพลเรือนกำหนดอยู่แล้วด้วยเหมือนกันครับผม
อืม
แล้วตัวเครื่องบินเองอ่ะก็เป็นเครื่องบินมาตรฐานระดับโลกที่เราสั่งผลิตโดยตรงจากประเทศอเมริกาเป็นเครื่องบินใหม่ทั้งหมดครับ
อืมย้ำเลยว่าเป็นเครื่องบินใหม่ทั้งหมดเลยนะคะเรื่องของความปลอดภัยรับรองว่ามีมาตรฐานไม่งั้นเอ่อเรียกว่าเขาเรียกว่าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของสายการบินอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ปล่อยให้มาบินง่ายๆนะคุณผู้ฟังหลายคนฟังแล้วเอ๊ะเป็นสายการบินน้องใหม่แล้วจะมีความปลอดภัยไหมโอ้โหบอกเลยว่ามาตรฐานสากลแน่นอนนะคะแล้วตอนนี้ก็คืออาจจะมีการเปิดให้บริการเนี่ยในช่วงไหนอะไรอย่างไรคะ
ใช่ ใช่ ครับเอ่อเราจะเริ่มต้นให้บริการในช่วงไตรมาสสี่ครับประมาณช่วงกันยายนโดยเส้นทางบินเนี่ยก็จะเริ่มบินหาดใหญ่เบตงก่อนเป็นในรูปแบบของเอ่อแบบไม่ประจำหรือว่า charter flight นะครับ
ค่ะ อืม ก็คือจะเริ่มเรียกว่าเหมือนกับเป็นเที่ยวแรกเลยก็คือเป็นหาดใหญ่เบตงก่อน
ใช่ครับใช่ทีนี้
อืม
ตัวในอนาคตเนี่ยครับก็เราจะขยายเส้นทางบินให้ครอบคลุมในภาคใต้ก็ไปฝั่งอันดามันด้วยก็มีทั้งภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็ระนองนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ในเฟสถัดไปก็คือก็เชื่อมไปยังเพื่อนบ้านเราโดยใช้หาดใหญ่เป็นฮับอีกเช่นเคยคือไปทางมาเลเซียครับลังกาวีปีนังแล้วก็อิโปนะครับตรงนี้
ค่ะ อืม โอ้โฮ ไปภูเก็ตดีมากเลย เพราะว่าขับรถไป ถ้าแบบ คือขับแบบเร็วๆเนี่ยก็คือประมาณสัก เจ็ดแปด ชั่วโมง ถ้าขับแบบเรื่อยๆนี่ก็คือ
ใช่ครับ
คือทั้งวันเลย ตั้งแต่แบบเช้าก็ไปถึงนู่นประมาณเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้โฮ ถ้าได้นั่งเครื่องบินนะ
ใช่
ลดเวลาไปเยอะเลยทีเดียว ประมาณกี่ชั่วโมงได้คะ ถ้าสมมุติจากหาดใหญ่ไปภูเก็ตเงี้ยค่ะ
ก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีครับไม่เกินครับ
อืม
ก็คือ โดยที่โดยการที่ใช้หาดใหญ่เป็นฮับแล้วบินในจังหวัดที่ผมกล่าวไปนะครับ
ค่ะ
ระยะเวลาเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที
อา
ครับไม่เกินนี้
ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ทั้งหมดเลยทุกเส้นช
ใช่
ทุกเส้นทางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อืม ค่ะ
ทางภาคใต้ ไม่เกินชั่วโมงเลย
ค่ะ อืม แล้ว เอ่อ มีการแบบคาดการณ์ไหมว่าถ้าเรามาตั้งจุด อ่า ศูนย์กลางการบินที่หาดใหญ่เราเนี่ย เราจะสามารถที่จะ เอ่อ กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่รวมถึงจังหวัดต่างๆที่เราบินไปด้วยเนี่ย จะสามารถที่จะทำให้คนในพื้นที่หรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าผู้ประกอบการนะคะ ในพื้นที่เนี่ยได้รับตรงนี้ไปด้วยไหม
อ่าโอเคครับก็จริงๆอย่างที่ทราบกันดีเนาะว่าอย่างนักท่องเที่ยวที่เรามาเที่ยวหาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นชาวมาเลชาวมาเลเซียนะครับ
อืม
ซึ่งกลุ่มนี้มีศักยภาพมีกำลังซื้อสูงนะครับอย่างช่วงก่อนโควิดปีหกสองอะครับนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้มาเยือนในหาดใหญ่สงขลาเนาะก็มีประมาณเจ็ดล้านคน
ค่ะ อืม
ซึ่งตีเป็นประมาณสี่ล้านต่างชาติก็ประมาณสามล้าน
ค่ะ
ทีนี้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยการเดินทางมาหาดใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะนั่งรถมาใช่ไหมครับหรือขับรถต่อ
ใช่
แต่การที่หลังจากถ้ามีเครื่องบินเล็กบินเชื่อมไปยังเมืองรองเนี่ยครับจะทำให้นักท่องเที่ยวและก็คนในพื้นที่เข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆของเมืองรองสถานที่อันซีนสถานที่แปลกๆแล้วก็เป็นการส่งเสริมศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวท้องถิ่นนะครับ
อืม อืม
ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นคือถ้าพูดง่ายๆเหมือนพอเราเดินทางด้วยเครื่องบินจากที่อ่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าไปภูเก็ตเจ็ดชั่วโมงก็จะเหลือชั่วโมงเดียว
อืม
ก็จะมีเวลาในการท่องเที่ยวในการทำกิจกรรมอื่นๆมากขึ้น
ค่ะ
รวมทั้งอีกกลุ่มนึงที่เรามองก็คือ กลุ่ม wellness medical หรือกลุ่มผู้ป่วยหรือเรื่องหาดใหญ่เนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าโรงพยาบาลมอเราเป็นเป็นเหมือนศูนย์กลาง
อืม
เป็นโรงพยาบาล center ใต้ตอนล่างเนาะ
ค่ะ
อย่างที่ผ่านมาการส่งตัวผู้ป่วยมาเนี่ย ถ้าเป็นเคสฉุกเฉิน หรือเคสเร่งด่วนนะ อาจจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์หรือถ้าไม่ใช่เคสเร่งด่วนการนัดล่วงหน้าก็ต้องขับรถนั่งรถมาใช้เวลาเป็นวันอะไรเงี้ยครับซึ่งเรามองว่าถ้าเราให้บริการตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ครับมีทางเลือกมากขึ้นในการมารักษาพยาบาลมาทำธุระทำให้มีโอกาสได้
อืม
ทำกิจกรรมอื่นๆในจังหวัดในพื้นที่ได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ เรียกว่าเป็น เป็นผลที่ได้มาเหมือนกับเราเอาคนมา มาบ้านเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็เรียกว่าเหมือนกับเอานักท่องเที่ยวจากที่หาดใหญ่เนี่ยกระจายไปยังจังหวัด เมืองรองเมืองอื่นๆด้วย อย่างเช่น อ่า มีระนองอย่างงี้ใช่ไหมคะ มีตรัง มีอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะกระจายนักท่องเที่ยวด้วย อา ก็ถือว่าเรียกว่าเป็นสายการบินน้องใหม่ที่จะมาเปิด แล้วก็จะสามารถที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่รวมถึงจังหวัดอื่นๆ ใกล้ๆเราในโซนภาคใต้ตอนล่างได้อีกด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายนี้คาดว่าเนี่ยเรียกว่า เอ่อ สายการบินของเราเนี่ยนะคะ มีอะไรที่จะฝากถึงประชาชน เอ่อ ผลที่คิดว่ากลุ่มเป้าหมายหรือว่า เอ่อ ผลที่คาดว่าเราจะได้รับแล้วก็ประชาชนจะได้รับด้วยอะค่ะ
ครับผมเอ่อจริงๆสายการบินเราอะครับมุ่งเป้าเป็นสายการบินที่เราจะเป็นสายการบินที่ดีที่สุดในภาคใต้นะครับสิ่งที่เราอยากเข้ามาในพื้นที่เอ่อเราอยากให้คนในพื้นที่มองว่าไม่ใช่แค่เป็นแค่สายการบินนะครับแต่เราเป็นเสมือนเอ่อ partner ในพื้นที่ที่จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ครับให้มีทางเลือกมากขึ้นในการเดินทางนะครับเป็นการช่วยสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดเมืองหลักเมืองรองเพราะว่า
อืม อืม
ทางเราเนี่ยมองว่ากลุ่มพันธมิตรหรือธุรกิจในพื้นที่ครับ ทางเรายินดีที่จะเข้าไปร่วม อพอดีผมมีเรามีการเล็งทำ bundle package ร่วมกับพันธมิตรบริษัททัวร์หรือบริษัทท่องเที่ยวต่างๆไว้ด้วยทีนี้สิ่งที่เรามองนั่นแหละครับก็คือ เรามองว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้พื้นที่เนี่ยครับ เติบโตทั้งทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้คนต่างถิ่นหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยมองเห็น สิ่งที่เป็นไฮไลท์หรือ สิ่งที่แบบก่อนหน้านี้เอ๊ะไม่เคยรู้จักเลยว่ามีในภาคใต้มีที่เที่ยวแบบนี้ด้วยหรอมีวัฒนธรรมอย่างนี้ด้วยหรออะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ้าว ในวันนี้นะคะ คุณก๊อฟก็ไม่ได้มาพูดคุยกับเราเฉยๆนะทุกคน คุณผู้ฟัง วันนี้เนี่ยคุณก๊อฟก็มีคำถามมาด้วย อย่างที่เราเราถามกันไปตั้งแต่ช่วงแรกของรายการนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณก๊อฟเนี่ยบอกนิดนึงว่าโลโก้นะ สัญลักษณ์โลโก้มัสคอตกัปตันโบโบเนี่ยใบ้คำตอบให้คุณผู้ฟังหน่อย เผื่อคุณผู้ฟังฟังกันมาตั้งแต่ต้นรายการอยากจะรู้คำตอบเหลือเกิน บางคนไม่ได้เปิดไลฟ์สด บางคนฟังทางวิทยุนะคะ อยากจะรู้คำตอบให้คุณก๊อฟใบ้หน่อย โลโก้สัญลักษณ์โลโก้ อ่ะบอกเลยว่ามันมีตัว E ตัว Z ตัว Y แต่ความหมายของสัญลักษณ์ในโลโก้เนี่ยคืออะไรนะคะ ให้คุณก๊อฟบอกได้เลย
ครับผม ได้เลยครับเอ่อจริงๆถ้าดูตัวโลโก้ของเราเนี่ยจะมีนกอยู่ข้างบนตัว Z นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งนกตัวนี้เนี่ยเราได้คอนเซปต์มาจากการที่ชาวทางใต้ของเราเนี่ยครับจะมีเอ่อเขาเรียกการต่อนกนะครับซึ่งการต่อนกหรือการนกตรงนี้เป็นเป็นที่นิยมนะครับนกตัวนี้เราเอ่อเรียกเราใช้นกกรงหัวจุกนะครับมาดีไซน์อยู่บนโลโก้ของเรานะครับเพื่อ
ใช่ อืม ค่ะ อ๋อ นกกรง
ให้รู้สึกถึงความเป็นสายการบินแล้วก็ให้รู้สึกให้เกิดการเข้าถึงคนในพื้นที่ได้มากขึ้น
อืมค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ในส่วนของมาสคอตเนี่ยมาสคอตเราชื่อว่ากัปตันโบโบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกัปตันโบโบเนี่ยจะเป็นพยูนนะครับการที่เราเลือกพยูนมาเพราะว่าตัวพยูนเองเนี่ยเป็นสัตว์สงวนในภาคใต้ปัจจุบันก็หาได้ยากเนาะทีนี้
ค่ะ
เราต้องการที่จะสื่อสารว่าเด็กรุ่นหลังๆบางทีอาจจะไม่รู้จักบางท่านก็มองเป็นฮิปโปด้วยซ้ำ
อืม <chuckles> ค่ะ
อะไรเงี้ย ใช่ครับเราเลือกพยูนมาเพราะว่าเราต้องการสื่อถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมหรืออนุรักษ์ตัวสัตว์ท้องถิ่นดั้งเดิมนะครับ
อืม
ก็เลยเลือกใช้พยูนมาออกแบบให้เป็นกัปตันโบโบนะครับผม
อืม ค่ะ
ก็มี character ที่ดู smart ดูร่าเริงนะครับเป็นมิตรครับผม
อืม ค่ะ อืม เนี่ยแหละ ใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยตอบได้แน่นอน แต่ไม่แน่ใจว่าจะตอบทันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าทางคุณก๊อฟมี มีของรางวัลให้กับผู้ที่ตอบถูกเนี่ย สาม รางวัลด้วยกัน อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงจะแจ้งนะคะ ผลการตอบนะคะ รายชื่อของผู้ที่ได้รับรางวัลในเพจ สวท.สงขลา กรมประชาสัมพันธ์ละกันนะคะ วันนี้ก็ อ๋อ เดี๋ยวช่วงสุดท้าย <laughs> คุณก๊อฟมีอะไรฝากทิ้งท้ายถึงคุณผู้ฟังไหมคะ
ครับก็ฝากติดตามข่าวสารของเราด้วยนะครับทาง Facebook Easy Airlines นะครับหรือว่าจะเข้าเว็บไซต์กัปตันโบโบก็ได้นะครับก็ทางผมเองก็มีทำคอนเทนต์เราก็จะอยู่ลงไปโปรโมททางร้านค้าหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในภาคใต้ทีนี้ถ้าท่านไหนอยากจะให้เราไปช่วยโปรโมทหรืออยากจะให้เราช่วยประชาสัมพันธ์ก็แจ้งมาทางผมได้เลยครับผม
Easy นะคะ เป็นตัว E แล้วก็ตัว Z ตัว Y นะ เผื่อหลายคนเดี๋ยวพิมพ์ผิดนะ
ใช่
<laughs> ค่ะ
คือ
Easy
ก็
ค่ะ
ไปเติม S
ขอบคุณคุณก๊อฟนะคะ หรือว่าคุณอติชาติชูกำเนิดนะคะ ผู้จัดการฝ่ายการตลาดของสายการบิน Easy Airlines ที่มาพูดคุยกับเรา แล้วก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าถ้าสายการบินนี้เปิดเนี่ยจะสามารถที่จะช่วยกระตุ้นนะคะ ให้ทั้งเมืองหลักแล้วก็เมืองรองเนี่ยมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอน วันนี้ขอบคุณคุณก๊อฟมากๆค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ